คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้น ไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะฮะนินเพจปืนแบล้งค์กันนะฮะกับรอบจะส่งวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่านนะครับนะ วันนี้มีทั้งหมด สี่ ท่าน สาม กระบอก หนึ่ง กล่องนะ เดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะฮะมีอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมี Glock สิบเก้า Gen สาม สอง แมกกาซีนของคุณบุญธรรมนะครับ แล้วก็เป็นอ่า Blow ไททันนะครับผมนะ Blow ไททันนะครับ มินิมินิเก้าแหละโบไททันเอ้ยโมมินิเก้าสีไททันนะครับนะพร้อมลูกสามนัดนะของคุณ นัททีนะครับแล้วก็จะเป็น Blow มินิเก้าอีกแล้วนะครับสีเงินเงาอะไหล่ทองนะครับพร้อมลูกสามนัดของคุณสันติศักดิ์นะครับนะจริงๆอ่ะกระสุนมันแถมไม่ได้แล้วแต่ว่าแถมให้พิเศษนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยนะครับเรื่องระบบนะตัวนี้จะได้แส้อะแดปเตอร์แล้วก็คู่มือด้วยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับปลดแมกกาซีนนะครับนี่นะอย่างนี้ก็ได้นะครับกดลิ้นกดลิ้นแม็กนะสังเกตดูนะครับนี่นะผมจะกดลิ้นแม็กถอยไปหน่อยนะเรียบร้อยก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ถ้าถอดแมกกาซีนอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเวลา ปรับสไลด์ลงนะครับ เวลาลูกหมดอ่ะมาดูเรื่องระบบ safe นะครับ นกขึ้นไปแล้วนะครับ ปรับลงมานะครับ ลั่นไกลไม่ได้นะครับ ลั่นไกลไม่ได้มันจิ๋วมากเลยนะมันจิ๋ว มือผมปิดมิดเลยนะลั่นไกลไม่ได้นะครับ แต่ถ้าปรับขึ้นมานะครับ ปรับขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันผมให้เป็นปลอกทองเนาะผมจะลองคัดกับปลอกทองแล้วกันนะครับ นะผมจะลองคัดกับปลอกทองสามนัดนะครับ ของคุณสันติศักดิ์นะครับ นี่นะ สามนัดนะครับ ลองดูนะครับว่าจะคัดได้ดีไหมนะครับ กับกระสุนที่ผมแถมไปนะครับ หนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับ ดีนะครับลูกหมดสไลด์ค้างอย่างนี้นะครับ กดลงนะครับ กดลงนะ เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องถอด magazine นะครับ แล้วก็เรื่องระบบ safe นะครับอย่างที่บอกนะ ปรับลงนะครับ ลั่นไม่ได้นะครับลั่นไม่ได้นะครับถ้าปรับขึ้นมานะครับบับเบิ้ลบี นะครับบับเบิ้ลบีตาย
ตื่นเต้นชะมัดเลย อ้าวเฮ้ย
นะครับนะโอเค ต่อไปนะครับก็เป็น Blow มินิเก้าสีไททันนะครับของคุณทัตทีเหมือนกันนะครับ ระบบเหมือนกันนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ หรือจะกดลิ้นแม็กก็ได้นะครับ กดลิ้นแม็กเรียบร้อยนะครับ หรือว่าจะถอด ถอดแม็กก็ได้นะครับ ถอดแม็กก็ไหลลงมานะครับ แต่มันจะเหนื่อยหน่อยถอดแม็กนะ ก็ถ้าอย่างนี้ก็กดลิ้นแม็กเลยง่ายกว่านะครับนะ แล้วก็มาดูเรื่องระบบ safe นะครับอ่ะตัวนี้ขึ้นนกไปแล้วนะครับ ลั่นไกไม่ได้เห็นไหม พยายามบีบนะ นกขึ้นไปแล้วนะลั่นไกไม่ได้นะครับปรับขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทองเหมือนเดิมนะครับสามนัดนะ เพราะว่าผมให้เป็นปลอกทองไปนะครับ สามนัดนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ คัดปลอกนะครับมินิโบไททันหนึ่งสองสาม นะครับโอ้โหแล้วสุดท้ายนี่กระเด็นแรงมากเลยนะ โอเคนะครับ ก็สุดยอดนะครับนะ ทั้งสามปลอกนะครับ กดลงเลยนะครับ กดลิ้นลง นะ อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วมาดูเรื่องระบบ อ่า safe นะครับ เหมือนเดิมนะครับเล่นไกลไม่ได้นะครับปรับขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ระบบ safe ปกตินะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น Glock สิบเก้า Gen สาม นะครับ ตัวธรรมดานะของคุณบุญธรรมนะครับนะไม่มีโลโก้ เอฟ บี ไอ หรือว่าไม่มี เอฟ บี ไอ แต่ตัวนี้ไม่ได้กระสุนนะ เพราะว่าจะเต็มไปสองแม็กเลยนะครับสองแม็กเลย แล้วตัวนี้แม็กค่อนข้างที่จะฝืดนิดนึง นิดนึงนะ ต้องบอกว่านิดเดียวนะ ไม่ได้แบบว่าฝืดจนดึงไม่ออกนะ นี่นิดเดียวนะครับ ดึงออกหน่อย นี่นะครับนะ นิดเดียว อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบเลย ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ถอด magazine ดึงหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็เสียงสไลด์นะครับ ค่อนข้างที่จะเพราะ แล้วก็ไม่มีการคอนขวางสไลด์ขึ้นมาเด้งเองนะครับ ก็คือยิงไม่ไม่ติดขัดนะ สไลด์ไม่ไม่ ไม่แจมไม่ไม่ไม่ขวางเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอก ผมจะลองคัดกระปอกเงินแล้วกันนะครับ นี่ขนาดปืนวางในร้านนะ ร้อนจีเลย <laughs> จับแม็กเนี่ยโอ้โห ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับกระบอกเงินนะครับหนึ่งสองสามลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเสียงสไลด์แบบมีแมกกาซีนนะครับ เพราะนะครับระบบการลั่นโอเคดีนะครับทำไกสองชั้นออกมาได้ดีนี่นะครับเสียงนกสับทำงานปกตินะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับปืนปกตินะครับถอดแม็กอย่างที่บอกนะดึงนิดนึงนะครับก็ทั้งสองแม็กเลยแหละมันแน่นนะครับนะ แต่เราไม่ทำไปให้ไงเพราะว่าเดี๋ยวทำไปแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะเป็นรอยนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปสบายเอ้ยเขาเรียกตะไบเองไหนสบาย <laughs> โอเคก็สองแมกกาซีนนะครับอันนี้ไม่มีลูกนะเพราะให้เป็นสองแม็กนะโปรพิเศษนะครับก็โอเคนะครับวันนี้นะครับแล้วก็กระสุนหนึ่งกล่องนะครับปลอกเงินของคุณพัฒนานะครับ โอเค รอบจะส่งวันนี้นะครับวันที่สี่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ทำการรีวิวระบบให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีกล้องสิบเก้าที่แม็กแน่นหน่อยนึงนะแล้วก็นอกนั้นก็ปกติหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเรารีวิวให้ทุกรอบการจัดส่งสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเรานะครับ แอดไลน์เมื่อสั่งสินค้านะครับแอด ไอ ดี ไลน์นี้เลยนะครับมี ไอ ดี ไลน์เดียวแล้วก็อย่าลืมนะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป ยูทูบ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาแล้วแพ็คให้ลูกค้าเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
บีบี
บี
ข้าบัมเบิลบี
โอเคครับก็แพ็คเรียบร้อยนะครับเราจะส่งวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ทั้งหมดสี่ท่านนะครับของคุณสันติศักดิ์คำวิไลนะครับแล้วก็ของคุณบุญธรรมวรรณเวชนะครับแล้วก็ของคุณนทีเดชคุ้มนะครับแล้วก็ของคุณพัฒนะ ลุ่ง ปฐมวินิตกุลนะครับก็ติดขัดด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ทั้งสี่ท่านนะครับก็แพ็คเรียบร้อยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป ยูทูบ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ